มาเด้อมากินข้าวแกงเห็ด แกงแล้วเรียบร้อยแล้วแหละมากินอยู่เฮือนตาโดย กำลังตัก คนถ้วยๆเลยฮ้อนๆใส่ไผ่ตูไทย แกงเห็ดผึ้งคราม เห็ดไข่ เห็ดข้าวแป้ง นี่นะตาโดยเรามาค้าเห็ดรุ่นนี้ไหมนี่ นี่ <laughs> เอาวะ เรามักมันเสาะดีแล้ววะ
อืม
อืม อื้อหือ อืม ฮ้อนๆเลย แกงฮ้อนๆเสียงน้ำไหลคือเสียงอีหยังเยอะ โอ้เสียงจักรยานขี่พาน้ำ
มาเร็ว
มาเด้อกินข้าว
กินยัง
ยัง กำลัง
ไม่อยากเอิ่นดอกยายนี่เสียงดังเอาโพด <laughs> ยายเหลา <laughs> คันอันนี้ต้องบอกเราไว้ก่อนเสียงค่อยๆเด้อเว้าค่อยๆเด้อ ต้องบอกเรา ตัวเราเว้าแสบแก้วหู เข้ามาเด้อตาโดยเอ้ยสิเย็นนะเด้
ได้เรื่อยๆมา
ดีเรือมาละติ
น่ะ
สิมาแจวจะได้คนมีแต่แกง
เว้ยบอกว่าเสียงค่อยๆ
ห่วย
มา
สตรอเบอรี่
สวัสดีค่ะโอ้ยยายเหลาอยู่หลังกล่องบ่เห็นดอกอยู่ข้างๆเห็นแต่เสือเออยังมาอีกติล่ะ
สวัสดีค่ะ
เห็นแต่เสืออยู่ไส
มาครบทีมล่ะป้าทวน
อุ้ยเจ๊ยังมาเสือ
สีแดงกับวันอาทิตย์เนาะ
เนาะเออมื้อนี้คอยลงผิด คอยได้สีเหลืองพุ่นเด้
ลงผิดยายเหลาจะได้จังอันนี้
คอยลงผิดเนาะ
เอา ได้ย่างกระสอนตาด้วย
ไหน
กระสอนเอามาอีกอันหนึง
นั่นนี่กระสอนจักตัวอันน่ะดิ
นี่เด้
บ่
นี่ต้นก็มีแล้วนี่ดิ
นี่เด้
อะ เอากระสอนมาอันหนึง
นี่เด้กระสอน
นี่กระสอนกลาง
กระสอนกลางให้อีกอันหนึ่ง
นี่กระสอนกลางก็ยายเราก็ได้ตัวนี้ นี่อันหนึ่งก็พอดีว่ายายเราเป็น
บ่เอามาอีกอันหนึ่ง
เอามาติลา
เอา
เออจะเป็นขี้ที
โอ้ใจมันขี้ที่กระสอนเขาว่า
มา
อ้าวของตาดุย
สุขูสุคนคุณป้า
มันของผู้ใด
บ่นี่ดิตัวนี้
คุณลุง
เนี่ยมันก็คู่แล้วว่านั่นดิเขาอีจือ
มี
โอ้เขาก็อยากกิน
มาเด้ออานก
มาเออแม่นก็เห็นบักพริกหน่วยเขากัน
ไหน
อุ้ย
เกือบสั่น
นี่
อืมเสร็จแล้ว
ไม่หยัง
นี่เพิ่นสั่นใส่บักพริก
อุ้ยโคตรเก่า
เบิ่งเบิ่ง
อุ้ยเขาว่าโพ่นเก่า
โพ่นเก่าเฮ็ดโพเออ
ก็เขาบอกว่าของเก่ามันดอกดอกไง
เอ้ย
เนี่ยอุ้ยเปิดพอลงอีกแล้ว
อืม
เพราะว่าเขาสิสุดน่ะ
ที่คนเดียวไม่กลางนำอยู่
บ่แล้วแต่เจ้าติล่ะอื้อ
จะได้ยังมาจุ่มมัดสู่กระสอน
โอ้
หล่อให้ตาด้วยหล่อ
ได้ไผตูไทยปลามาใส่หอมห่วยห่วยลวกข้อหวาบเลยว่ะ
มาเด้อใหญ่ๆข้าไผจูไทย
อืม
อืม อืมไผจูไทยใหญ่ๆอืม
เจ้าพ่อลวกข้อหวาบเลยว่ะ
เมื่อวานไปส่งผักสาดก็เลยไป อืม อืม
กระสอนหลายปวดเลยกลางตัวเลย
ให้เบิ่งก็ส่วนกลาง
บ่สอนแล้วผมงง
ก็ส่วนกลางข่อยบ่กินดอกตอนบักพริกข่อยสิกินตอนหมูพุ่นดอก
อืม
ให้อีเจ๋ยกินเอาบักพริก
อืม
ข่อยบ่ฮู้ปลูกบักพริกข่อยบ่กินตอนบักพริกดอกเด้อ
เผ็ดบ่
พอดี
อืม
นี่บาดคอวาบแล้วเนาะ
อืมอืม
ตับมากตัว
เดี๋ยวเรา
แซ่บแซ่บ
ตับมัน
ตำเผ็ด
อืม เฮ็ดผึ่งเฮ็ด
อิหยังเฮ็ดตัวหยัง
สำหรับ อันนี้เฮ็ดไอ้ผึ่งข้าวจี่
ทาน
อ้าวเฮ็ดดำ
อืมนั่นเด้เรามีอยู่แล้วมาให้ข่อยก็ได้อืม
นาเอาให้แล้ว
อืม
อือ
พี่นั่นตะตะ จอดรถยังไหวเลยเพราะว่าจำตักเพราะว่า
อืม
เด้อพี่น้องแซ่บแซ่บ
มาเด้อลูกละ
อืม
ไหนบุกลาได้ล่ะ
ลาบกก
อีหลานเด้ลูกยายชวนซื้อหลานเด้
อืม
อืม
ลาให้เบิ่งอยู่
เบิ่งว่าไอ้หลานยังคอมเมนต์อยู่
นะไม่ได้หวานอยู่นี่กับสัน
อืม
อืม
อืมนั่นโอ้ยนั่นมาอยู่นี่คุณอยู่นี่ เขาบ่มีเวลาเบิ่ง
มันนี้บ่แดด
เขาเบิ่งแต่ในเฟซ
ตัวเมื่อวานก็มัน
อืม เขาเบิ่งแต่ในเฟซ
หมูบ้านเจ้าที่มันหยาบอะเถอะวะ
หมูก็ยังโล10 ขีดว่ามีหอนหมูมีหอนปลาหมึกเองแซ่บอันนั้นก็แซ่บอู้มีแต่แนวแซ่บๆนี่ก็แซ่บ
เจ้าก็กระปุ่นเหลือง
เย้
หรือว่าหนามัน
แกงผัดใส่กะทิเด้นี่
เห็นว่า
อืมแซ่บแซ่บกินหลายคนมามามาคุณป้าคุณแม่ทุกผู้ทุกคน
กระปุ่นแคบๆเลย
อืม หน่อยพักอยู่เยอะเหรอมั้ย
ตัวนั้นว่าคนจะพักเดียวจะมาถึงกันใจรวงวันหนึ่ง
เจียว
คอยบาสิไป อันนั้นแม่ กูจะไปรูดปลาแดกใส่ไข่
อืม
ก็สิเจียวเขาจะก็ตับปลาทูหนึ่งแล้วก็รูน
อืม
แม่ป้าเนี่ยก็จะ มันน้อยๆแล้วก็รูน
อืมอืม
แบบว่า
แม่นเจียวของสมๆตรงอันนี้เนี่ย
ผมไปเห็นมันงาม
อ้าวบ่กินนะตัวนี้
ขึ้นว่า กินเครื่องเฮ็ดบ่
อืม
เฮ็ดมันยากได้ยินเพราะว่าหมูได้ยินดูเขาว่า
อืม แต่โดยเรามาของอีสาน
นี่ก็คนอีสานกันหมูนี่พวกอีสานซวยหมูมาขาย
แซ่บ บ่เผ็ด
เอาคุณเล่นไปเล่นนักบอลพ่อมือเลย
อืม ห้องแคล้ว มันไหนว่าอาทิตย์สีแดง
ข่อยจะรู้สีเลย
แกงขี้เหล็กจะมื้อนั้นแหละใส่อีโปมใส่ตู้เย็นไว้แล้วก็เอามาอุ่นอืม อืม อืม
อิหยัง
จะแม่นแซ่บจัง
เนาะ
อืม <laughs> เนาะ
นี่ทางไปใส่น้ำมันดีเนาะ
เจ้าสิอันนี้อีหลีอ้าวอืมนี่
เบิ่ง
อืมนี่ตอน
นี่ทางใส่น้ำมันดี
เออ แล้วปลาทวนสิเสียใจคันบ่ได้อันน่ะอืม
อีโปม
เหมือนแกงมาถ้วยหนึงมีโพมสองตู้
ต้มแล้วก็เนาะ
ตักแม่นอีหลีว่ะ
ก็บ่ให้คนละตู้สิเนาะ
แม่นก็จะโดดแล้วแขวบ่ดีก็แล้วว่า อืม
อืม
อาบน้ำแล้วทาแป้งหน้าขาวออกหลอกเลย อืม
แดกจะเสือข้าแหน่แดกหอดผาม
อืม แต่ชุดแดงวันอาทิตย์ตัวใหญ่
บ่ได้หน้าปลาย่างบ่ไป บ่ปลาน้ำบ่ดีแตกดีเลย
เรียกคนจะเจียนเขามาเตะลงมาบักกลางคัก
แตกเลยเนาะขนาดปลาย่าง
ตกแห้งคักเมื่อคืนเนาะ
อุ้ยสองคืนเหรอ
บ่เมื่อคืนก็อันนี้แห้ง
มันคืนแห้งกว่าคืนก่อนๆไปอีก
คืนพุ่นก็จูบักอย่างอันนี้
แมน
บ้านหัวหน้าตกดีค่ะป้าเฮ็ดผลบ่ตกใดเขาไงๆเขาลิ่นๆตอนแรกว่าสิมาแห้ง
ปลาไงถ้าผุดไปแล้วนะ
มันมืด
ก็ยังว่าแรงจากนี้ไปฮอดครึ่งเดือนนี้
พาลูกออกจากป่า ก็บ่เสียใจ
ก็สิยังมีน้ำอยู่
อืม
อีนี่เลย
ก็คันแม่นแรงจากนี้ไปหาสินเครื่องเดือนหรือว่าแรงอันนี้
เออสิ้นเดือน
เขาก่อนงานเช้าไปผ่านเต้นปลดลอกกระแทกกว่าสิรุน
บ่ได้อันนี้
มันก็ไปหมู่บ้านไปใส่ปุ๋ยหมู่บ้านหายหมด
บ่ได้กินปลา
เอาด้วยแหละ
เขาไก่ไปจนว่า
เนี่ยเห็นโถ อีจอดมึง
บ่เรื่องป้านั่น
เฮาแฮงแต่บ่ทันได้ไปเบิ่งอยู่
บ่เรื่องป้านบ่ใหญ่บ่ทันดอกก็เพิ่มมันตกเนาะ
กบหน่อยที่สิใหญ่ทัน
ก็พ้นในหลวงมันบอหายหมดหรอก
มันสิใหญ่ทันบ่
มันหลวง
ผู้นี้กำลังสีด
ถามเพื่อแบบว่า
ผู้นี้กำลังสีดยากันเสี่ยวอยู่
เฮ็ดเพิ่งข้าม มันน่ะ
กระส่วนควยพัวดอกไงเราด้วย
เออเฮ็ดไอ้เฮ็ดโพน
เอ้า ที่พื้นข้ามันเท่านะคือจะมันดับ
มันบาน
ของเขาว่ามันก็ดำหมดเขาว่า
มันของเขาอะ
ก็ติดใจ อย่าบอกว่าจิตสมัครเขา
เด้อ
เออตาตาเออมาอู้ย นอกเขาเล่าเวนี่คือเสียนี่
อืมแบบว่าจะ
อืม
แต่ว่า
เออ ว่ามักเล่น
เดี๋ยวนี้กี่ปูเราลดละตัว
เบาหวาน
นั่นว่า
นี่จะแนวเสียบ
นี่แหล้วก็ยังว่าเริ่มสิว่าเป็นปีเลย
บ่แม่นเราเบาหวานความดันนำติเบาหวานแห้งคือข่อยเด้อเพราะว่านี่คันเบาหวานแห้งนี่จ่อยลงจ่อยลงเด้
ความ บ่เริ่มมาเป็นเพื่อสิเป็นอีกทุกปีก็มีแต่ความดัน
อืม
ตามไปหาหมอในใกล้ แต่ยังว่าพี่นี่แหละเพียงเมียเราตายเรามาเรียนเราลิ
เราเห็นยายตัวจ่อยลงจ่อยลง
มาเรียนเราบ่เศร้า
เบาหวานคือกันติ
อืม
เอ้า
เรามาเราแข็งแรงเรามากินหนักมันก็เลยจองเขาว่าแม่น เพราะว่าร่างกายเรามันเฒ่ามาเด้
อืม บ่คือพ่อใหญ่นี่
ทุกปีเขายาความดันว่ะ
บ่คือพ่อใหญ่นี่เป็นแต่ความดัน
เพราะก็บ่ได้เละเทะคือเขาบ่ได้กินคักคือเขา
สิไปเลยเทจังไดกับคนอยู่แต่น้ำเตี้ย
เออนั่นแหละยามกินยามอยากเขาบอกเขาว่าเขาแข็งแรงนะเขากิน
มันของมันอีหลีมันมันน้ำบักพร้าวมันมันน้ำ
เขาบ่คุ้มนะเขาแล้วเขาว่าเขามา
เดี๋ยวเนาะ
กะทิ
เป็นหยัง
เออ
ก็แซ่บบ่าก็ยังว่าก็แกงบ่เผ็ดนำ
เดี๋ยวไปจุ่มไปตัวถีไปยะเรา
อืม แกงเห็ดกับแกงขี้เหล็ก
บ่เป็นหยังดอก
บ่เป็นหยังดอก
ข้อยก็บ่
เอาบ่เจ้าแกงเฮ็ด
ได้เอาก็ลุกเอาสอนเข้าไป
ไหน
อันนี้บ่
บ่
บ่เราสิกินแกงเห็ด
เด้
กินแล้วมื้อนั้นก็ยังว่าได้กินอีโปมแล้วสองโต
มันได้กินทั้งสองตัว
ผู้ใดบ่ทันได้กินกินเอาเถอะ แต่เจ้ามื้อว่ามื้อวานมื้อก่อน
อืมสองมือพุ่นน่ะ
ว่านมื้อก่อน
ก็คอยไว้ในตู้เย็นมันก็เอาหนึ่ง
เออแม่นอยู่มื้อวานมื้อวานมื้อก่อน ก่อนไหม มื้อวานยังกินแกงอยู่
ภาษาเธอเอาเขาไว้ในตู้เย็นเลยไหมมันคอยมา มันน่าจะของบ่มีเวลาเห็น เอามาอุ่นหอบเลย มันเป็นน่าแสบๆเนาะ
อืม
อืมเปื่อย
บ่เสียพอแกงเล็กหรอก
อืม
หมูมันยังดิ้นอยู่
อืม มันจะกินแกงเล็กถือใจ
มันอยู่พอตอกเว้ย โอ้ยเผ็ดแล้วน้ำข่อยคือจังอยู่ใกล้ข้างนอกมื้อนี้
อืม
มื้อนั้นข่อยถือหมดแก้วนึงข่อยถือมาอีก ไปดอกสองแบมาอีก
ก็ถือมาวะ จะได้อันนี้ถือมา สามเกียร
บ่เฮาห่อมาแล้ว
โอ้โห ห่อน้ำ
เออ
ขอโทษแล้วกินน้ำธรรมดาดิ มันแสบนั่นเขาเอาเขา
ให้เขากินน้ำธรรมดาเขาห่อมาเรียบร้อยนะ
อืม
หมู่เฮานั่นเย็นน้ำร้อนเขาก็ถือหมด
อุ้ยพยาบาลเขาฮ้องมาซั่นว่า
ห่อเขาห่อน้ำ
อืม
เอาเขาห่อมามาเลย
อืม
บ่ได้ห่อแล้วข่อย
ไอ้ตัวบ่ได้ห่อถ้วยกับกระสอน
กล้วยก็กระสอบแล้วก็ห่อมา
เออเออมาหมดเนาะ
ห่อมาสุอย่าง
บ่ได้เปลืองสไลด์มีหยังเลยว่ะ
บอกแล้วว่าเนี่ยกากาแล้วสิบีว่าฉันไล่ห้องกระโดดไปอยู่
อืม
แซ่บเนาะ
ข่อยก็ซีมแต่ละน้อย
บ่มีอันไหนเผ็ดแห้งนะ
เผ็ดอยู่เผ็ดไผตู
อืม
บัดนี้ข่อยก็สิ
ซ้ำนี่นะเพชร
บ่เผ็ดเหรอ
เผ็ดอยู่
อืม
ข่อยหอมพ่อวาบเลยแกงเห็ดน่ะ
อืม ไปไว้ตู้ไทย เออ หมักกับปลาถ่วน
จะกินลวกแก้วกระป่นปลาทูเค็มไหม
เนาะ
อืมแม่นอยู่ครับ
แซ่บมันอีหลี
แซ่บ
ลวก
นี่ข่อยบ่มักปานใดแหมมักไผตัวดีแหมกับแจ่วทีนี้ว่า
ระบงกิน
มันหอมปาก
โอ้ย
มันหอมแล้วมัน
แจ่วอันนี้แม่นอยู่
วะท้องนำได้ไผตัวดี
อันไผตูดีนั่นเขาแจ่วสดไผอีตูไทยนั่นเขาลวกแจ่ว
ไผตูดีนั่นคือเจ้าขับปุ่น
เขาว่าแจ่ว
เป็นยา ล่มไหม
โอ้เป็นยาไผตัวดีนั่น แจ่วกับป่นนี่มันระบายตัวดีอะ
น้ำบาดสดดีก็นี่เด้ก็นั่นน่ะนั่นเอาให้อยู่นั่นจงไว้ให้อยู่
เนี่ย
กวนหนึ่งอ่ะ กวนหนึ่งอ่ะ
โอ้
คนที่ไข่นะ
เอ
อืม
อยาระบายยาละลายลม
อุ้ยเพิ่นเขาว่าตำป่นก็ตำใส่ถึงไข่เลย งู อร่อยนี่
เดี๋ยวตำปนโกเขาตำใส่ทิ้งไข่ว่าตำปนแห้ง
ซอยซึ่งไข่
อืม
เออปีกปน
ปิ่งปน
ทอดปน
นี่บ่ต้องเคยก็เลยได้ยินเขาว่าเคยได้ยินเขาว่า
โอ้ยคือแกงอ่อมบ่เป็นสอนเพิ่นเพิ่นเฮ็ดเป็นเพิ่นเฮ็ดคุย อืมกับพะโล้
อืม
อืม พะโล้ไอ้กี้ก็ต้มจืดอยู่เบิดปีมานี่สาดไปที่นี่เฮ็ดพะโล้เฮ็ดแกงอ่อมเครื่องในไก่เฮ็ดจั่งใดหึแกงจั่งใดหึแกงบักผักใส่ไก่จังซี่
อืม
อืม
อืม เป็นหูได้หลายเมนู
ได้หลายอย่าง
ทำทามาคุยเออพ่อใหญ่หึม
บัดหมู่เขาเราว่าแกงเขียวบอกเขียวหวานเขาว่า
เออ
อีนี่ว่าท่านบ่ฮู้เฮ็ดให้เขาเด้มันคือบ่
แกงเขียวหวานมันก็มี
กับไอ้นี่แหละ
เครื่องเขียวหวานมาอยู่เนาะ
เป็น
ปนใส่ทิ้งไข่นี่แหละ
ไปเป็นพ่อครัวก็อยู่ป่ามันก็มีแต่แกงแต่ปลาดุก
อืม
มาดูพี่น้องคอย
อีหลีเด้
พ่อใหญ่โดยกับ บานๆกับบานๆบานๆบานๆแบบบ่ฮู้เมนูใหม่เลยเบ้ย ปนเขาดัดแป้งใส่นั่นใส่นี่ก็บ่นี่เด้อ
อืม บ่เคยเฮ็ดกินบ่
ไผสิกินน้ำเจอสิกินน้ำบ่
ใส่แต่หัวอันนี้คันยายเอามาก็กิน ยายบ่เอามาก็บ่เป็นหยัง
เพื่ออะไรหรอ
อืม อืม
ว่ากินได้กินแบบง่ายๆเฮ็ดแบบจะได้ก็กินก็แล้วนะบ่
แบบไผตูไทย
แม่นบ่ฮู้เฮ็ดกินให้เขา
เออ
เกี่ยวมาเขาว่าแกงเขียวหวานผัดนั่นผัดนี่
อืม
แล้วจ่อยแล้วแหละ
มันเด้อลูกไก่
พ่อบาทลูกเจ้าบ่ไปกิน
กินก๋วยเตี๋ยวเด้
เจ้ากินแกงอะไร แกงก๋วยเตี๋ยวครับ โอ้ยเจ้าพ่อเจ้ากินข้าวเก่งเจ้าพ่อเจ้าว่าอีแบบนี้
อืมว่าหัวบ่หน่อย ว่าบ่ห่อนเหือหน่อยคือกัน
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
ค่ะให้ถึงค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ยเย็นๆกินมีแห่
อืม พอดีเลยเอามาเลยกินเลย
เอาบ่เจ้านี่
ไม่หยังไผติผักติ๋วบ่
จะเหลือบ่ บ่กับบ่บ่ข้อยก็สิไปเฮือนแห
เออ
ข่อยอิ่มแล้วเด้บัดนี้
อืมไปร้านสิห้อง
เดี๋ยวยังกิน
ข่อยอิ่มแล้วเด้อพี่น้อง
ข้าวต้มใส่ป้าบ่ ข้าวต้มใส่ป้าบ่
ใส่
ต้ม
ใช่ใจคือกัน
มันจะป้าคือกันว่ะ
เอาไม่น้อยๆน้อยๆจะไปต้มใส่ป้า
อืม
ต้มใส่ปลานิ่น
ในงา
อืม
ป้า
ปลาดุก
จะไปต้มใส่ปลาแนวอื่นเด้
มื้อเช้าข้อยก็ต้ม ปลาดุกให้ทวดเอาปลาดุกน่ะอีก
นี่นี่
ขีดละสองตัว
เอาปลาดุกเหลืองนี่มันกินบ่ค่อยอันนี้คุยหลังมันใหญ่โพด
มันก็แซ่บดอกเราต้มให้แต่ทวด
คุยหลังมันใหญ่แล้วก็น้ำมันมันหลาย
มื้อเช้า มื้อเช้าเรากินต้มจืดนะเด็กน้อย
มักปลานิ่น
อืม กินบ่ค่อยได้เอาเขาอีกก่อน
อืม
กินบ่ค่อยแซ่บเด้อ
มันหน่อยที่เขาได้
กินบ่แซ่บเราสิกินข้าวหมดหม้อนะ
อืม จักเดี๋ยวเราเพิ่นกินอีหยังมาปกตินี่ สู้ตาย กินของบ่เผ็ด แซ่บๆ
ก็ ข้อยก็เอาสองเทื่อซ้ำเจ้านั่นว่ะ
อืม
เออ ถ้าหยังเจ้าสิกินข้าวให้หมดโอ้สิกินแกงให้หมดถ้วยข้อยก็ คันข้อยห้องท้องมาเนี่ยข้อยก็อิ่มไปแล้ว
ไป
เขาในถ้วยนั่นจะว่าจะน้อยที่นั่นเขาถ้วยดึกนั่น
ตัวเลิก
ไปก็เด้อข่อยไปก็เด้อพี่น้อง
ไป
ไปลาพี่น้อง
อืม ผมมาสวัสดีก่อน
ก็ล่า ได้แล้ว นี่ว่ามันบ่ห้อง
อยู่กับไปกระทวด
กล้วยมั้งทวดกล้วย
มันเฒ่าแล้วกล้วยแล้ว
ก็คือเสื้อมันบ่ถูก
เสีย เอาบ่โทษแล้วดึงบ่พังได้แน่
เมื่อสมัยลุกไปละ
ดึงแล้วดึงบ่อยู่
เลยลุกออกจากอวดเอื้อนจากนี่มาพุ่นแล้ว
อืม
ของคนหลัด
ล่ะเอาแล้วเอาถั่วเอาถั่ว
ข้างหน้าเด้อผู้นั้นเด้อผู้นี้เด้อแล้วเอื้อน วันนี้ว่าดูเดี๋ยวด้วยแล้ววะ ระวังไปทางพุ่นเด้อแล้ววะลุ่นลุ้นลุ้น
อืม
โดยก็จักสิโดยจังไดแหล้วโดยก็ลงจากเตียงบ่ได้
มันจะมันยาง เพราะว่าต้องเอื้อนคนลัด
เพื่อสิงูได้
อืม
เมื่อหน่อยมันยางเนาะ หาคนลัด ตอนกล้วยนอนมันก็กล้วยอยู่แล้วว่าจะผู้ใดกัน
เอาแต่ยำกล้วย
เออยาม
เขาขังมันไว้
เอาอีสมว่ามันย่ำเข้ามาตากเขา
เขาขังมันไว้แล้วก็เขาไปอยู่นั่น
เอาว่างแล้วมันใส่อูมันก็นอนเลย มันก็สันมาสิมันก็หัวอยู่ไหนมันแต่ผ่านมามันนอนมันก็นอนมันก็เขาอูมันก็นอนเลยเว้ยมัน
มันก็เริ่มหูแล้วเนาะ หูมองว่า
มันเข้าโรงเรียนยัง
อ๋อได้อนุบาลสอง
โอ้
แล้วมาหาปีนี่เลยหาปีเดือน
คือสิว่าแปลกแปลกอยู่เนาะ
ตุลาโอ้ ยเป็นปวด
โอ้ยมันเว้าเรื่องแหลมๆ
มันบ่คือปีมันไหม
อืม นี่มันบ่ค่อยเว้าดอก
มันบ่ค่อยเว้าจื้อจังอันนี้ จำบ่ค่อยจื้อกัน
มันมามันก็
มันยังบ่ทันหูความคนยังบ่ทันหูความ
บ่ทัน อีว่ายามันก็กวนบัดแน่อานนท์มื้อนั้นอีเขียวว่าอานนท์โทรศัพท์ครับ
ส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้องกิน
หาแม่มัน
ข้าว
มันยางไปใส่ปากอานนท์ปัวเลย
แซ่บแซ่บ มีแต่ฝีมือของสาวเจ้ยทั้งนั้นเลยแกงขี้เหล็กแกงเห็ด แกงผัด แกงผัดไอ หมูใส่ ถั่วใส่กะทิแซ่บๆสวัสดีค่ะ แซ่บ
สวัสดีค่ะ
แซ่บบ่ป่ะ
แซ่บ
แซ่บทุกเมนูเลยเนาะ เกื
แซ่บทั้งสาม
อบเปลี่ยน
สวัสดีค่ะตีนะ
อืม วันนี้
โอ้ย